สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะแม่กุ้งก็อยู่ที่ห้วยตึงเฒ่านะคะ ทุกคนวันนี้นะครอบครัวดีไซน์ทีวีกับครอบครัวเกลลี่คลิปนะคะ ทุกคนเราก็มาเที่ยวมาเล่นน้ำพักผ่อนกันนะคะ นี่ดูดีไซน์ ดีไซน์กำลังเล่นกับพี่เกลแล้วก็แม่หนึ่งอยู่นะทุกคนนี่มาเยอะมากเลยนะพ่อแบงค์แม่เกดน้องธันวาพี่ใหม่พี่ลีนพ่อปองเฮ้ แล้ว สองสาวไม่ลงน้ำเหรอ
ยังไม่ลงค่ะ
โอ้ไม่ได้ชุดมาเปลี่ยนไม่ใช่ปัญหา
แหวก
<laughs> พี่ใหม่ลงมาเร็ว
นั่งนั่งนั่งบนหลังคารถกลับ
ใช่ <laughs> ก่อนล้อก่อนล้อเขากลับก่อนล้อเขากลับเออหนาวไหมคะ
ไม่หนาว
เย็นสบายเนาะ
เย็น เย็นตั้งแต่ลุงตู่ออกไปนานแล้ว
นี่ <laughs> แล้วดีนะวันนี้ไม่มีแดดนี่สบายมากเลยโอ้โหเล่นน้ำชิวๆนี่ตอนนี้พี่ใหม่กับพี่รินลงมาแล้วนะคะทุกคนสองสาวมาถ่ายรูปกันนะคะเป็นไงคะสวยไหมพี่ใหม่ <laughs> สวยมากใช่ไหม นี่ ดูดูดูดีไซน์กับเกลลี่มาแล้วว่ายน้ำ <laughs> แม่หนึ่งแม่หนึ่งพาว่ายน้ำนะคะทุกคนโอ้โห วันนี้แม่หนึ่งรับบทหนัก <laughs> แม่หนึ่งมีลูกสาวแล้วนะวันนี้นะ โอ้โหเป็นไง สนุกเฮ้ยฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ด ใช่นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยไม่เป็นไรเล่นต่อค่ะ หิวหรือยังแม่ซื้อขนมมา
ยังค่ะ
ยังนะคะ เอาเอาเอา นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้แม่กุ้งไลฟ์สดใน YouTube ไปนะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์กับเกลลี่ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคนนี่มีเด็กเล่นน้ำแล้วหิวนะทุกคนดีไซน์กินเลยคะ
ไข่นกกระตา
ไข่นกกระทาต้มนะพี่เกลกินไหม พี่เกลกินไข่นกกระทาต้มไหม ไม่กินเหรอ นี่มีเสบียงนี่ด้วยนะทุกคนขนมนะคะไปตอนนี้เราก็เช็คบิลแล้วก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ พี่เกลบ๊ายบาย